อันนี้คือเป็ดไม่ดีลูก no expensive อันนี้ เพื่อนหน้าตาสวยหน้าตาวันนี้ทิ้งตรงแล้ว
ฮักที่เจ้าให้
Just only เข้าใจฮ่าฮ่าฮ่า
มีค่าสำหรับตัว
so happy แล้ว
อ้ายบ่เคยสิทำ
ละไม่
อ้าย
ไอ้นี่แค่เพลจับตามกบทว่าสิมาผู้ภัย บ่อยากมาที่ความฝันที่อายอยู่ใน อา เพราะขอให้เธอปลอดภัยทั้งหัวใจคิด
ก็มีแต่เจ้า
ตัวเจ้า
ผู้แสผู้สาวบ่เคยสิหัว
อ่าอ่าอ่า
แต่ต้องยอมรับความเป็นจริง เพื่อผู้หญิงที่อายเห็นค่า ให้คนใหม่ที่เขาเข้ามาดูแลให้ดี
สมาลาไอเล่าใจไม่ไม่ค่าที่พ่อมา อะไรนะ
น้องเป็นผู้หญิง
ไอ้นั้นมี อย่าโอยปากเขาเพราะว่าฟังปีความน้ำสู่เขากูยำดีอย่าให้หูที่เขาพวกมีไอมีเหตุผู้พุน บ่เคยให้เจ้ากลับไป ทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า ผู้สิผู้สปะปะจูจุบจุบจุบ花ใส ทำไมอย่ามานะ อ่าใจเย็นๆ
บ่เคยให้ใจกับไผ
ทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า ผู้สาวสาวผู้เดอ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 
แต่ต้องยอมรับความเป็น จริงเพื่อผู้หญิงที่อายเห็นค่า
พี่เป็นควายนะ
ให้คนใหม่ที่เขาเข้ามาดูแลให้ดี
สามมาเล่าไอเล่าเจ้ามันมีค่าเทพมาไอเจ้า อี ให้กูมู เป็นผู้หญิงที่ไอ้นั้นมี อยากพบพบที่ว่าแฟนหาความเผาสิครากูยังดี อยากให้หูถูก
แบบนี้อ้ายมี
ไอ้มีผัว
แค่อยากบอกให้น้องเข้าใจ อ้ายบอกเคยคบใครหลายคน
มีที่เจ้าผู้ตีหน้ามนต์เช้าเจ้าไอ้ เด้อไอ้หัวเจ้าผู้ตายดีดี ทั้งที่เจ้านั้นมีตัวเธอ ยังความดีความนำซ้ำมองบ่เคย
เปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจ ยังหวังดีความหนาวแสนมอง บ่ความรักใคร
บอกเคยรักใคร
Good. Finish. Wow! Sing people song very good เก่งมาก Last time ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ sing. <laughs> ใช่ อันนี้ก็ bad ไม่ดี look no expensive อันนี้ No. So bad. อันนี้ maybe เอ่ออันนี้ห้าสิบห้าสิบห้าสิบไทยบาท ห้าสิบไทยบาท twenty twenty ไทยบาท So bad. Twenty ไทยบาท so bad. <laughs>
เก็บเอารอยยิ้ม
Buy four one you ทำไมอ่ะไม่ดีอันนี้ no good.
มาพาเก็บเอาทุกทาง